เป็นไง เป็นไง ลิซ่า เป็นไง คิดถึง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  ลิซ่า เออดีใจดีใจ <laughs> อืม ดีใจมากๆเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออตึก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 เอามามามา เอามา อือดีเศร้าเฮ้ยดีใจดีใจดีใจเออ เออเอามากระโดดหนึ่งสองสาม เอากระโดดขึ้นเอา เร็วหนึ่งสองสาม เร็วหนึ่งสอง อาหารแห่งความคิดถึงเอาไป นี่กินกิน กินเลยนั่นนี่แหละซื้อมาฝากของฝากเลย อาแม่ ลิซ่า กินเลยนั่น กิน อาแม่ กินเลยนั่นซื้อมาฝากแล้ว อืม นั่นของฝากนั่นน่ะ กินเลย เอา คาบไปเห็นอย่างคาบบ้างเห็นอย่างเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ กิน อืม กินก็กิน เอามากินให้กินแล้ว มามาฝากอีกดิ กินทันละ กินให้หมดอืม ของฝากแล้วนี่ เออ ของฝากจากบ้านนอก ไก่ทอดมา อืม อุดมสมบูรณ์ กะมื้อนี้สวัสดีพี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้าน น้องสาวมาส่องเบิ่งบ้าน เห็นแต่เอ่อต้นหมากรากไม้หลายอันหลายแนว อ่าต้นบักนาวก็มีเครือย่านางก็มี
ลิซ่า
เบิ่งมาทางพี้ก็มีต้นกล้วยแต่ว่าต้นกล้วยก็แห้งดอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้า
ลิซ่า อยู่ไหนแล้ว
แล้งเนาะอืม ต่อมาก็เบิ่งต้น บักม่วง ต้นบักม่วงนี่ปลูกได้ ปีหนึ่งละแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิดก เป็นดอกเต็มเลยต้นน้อยๆครับพี่น้อง
เออนั่งนั่งนั่งลงไป
เฮ้ย อ้าว เป็นยังไงเอสบายดีไหม เออโอเคมา จับมือเออจริง อืม คุณ เออ อ่ะ อ๋อหมุนไปเอามาให้หน่อยเร็วๆเลย ไปไปเอามาให้หน่อยเร็วๆ มา นั่ง เออเออ เออแน่ สวัสดีค่ะ เอว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหนมา ฮะ คิดถึงไหมนี่ คิดถึงไหม คิดถึงไหม คิดถึงอยู่ไหม คิดถึงกันไหม คิดถึงบ่ เออไม่ได้มา นานแล้วอืม อยู่ดีสบายเนาะลิซ่า อืม นะ คิดถึงกัน อ้าวโน่น โซเฟีย โซเฟียอยู่ไหม คิดถึงโซเฟียไหม ลิซ่าคิดถึงโซเฟียไหม โซเฟีย สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้มาเยี่ยม ลิซ่า